มาร์โก้ รอยส์กำลังจะลงเล่นเกมสุดท้ายกับทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับทางเรอัลมาดริดและเขาก็ยอมรับว่าอยากจะคว้าแชมป์ทิ้งท้ายให้ได้โดยทางรอยส์จะฉลองอายุครบ สามสิบห้า ปีในวันนี้และในเกมวันเสาร์ก็จะเป็นเกมสุดท้ายกับทางดอร์ทมุนด์หลังจากที่เขาประกาศแล้วว่าจะอำลาจากสโมสรที่อยู่มาอย่างยาวนานถึง สิบสอง ปีไปในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งรอยส์ก็ออกมายอมรับตรงๆว่ามันคงจะไม่มีอะไรที่ยอดเยี่ยมไปกว่าการสั่งลาด้วยแชมป์ยุโรปอีกแล้วโดยเขาก็สัมภาษณ์กับทางยูฟ่าว่าผมขอบอกเลยว่ามันคงไม่มีอะไรยอดเยี่ยมไปกว่าคุณลงสนามนัดสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงและคว้าแชมป์มาได้มันเริ่มต้นด้วยนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่สนามเวมบลีย์ในปี สองพันสิบสาม และจะปิดท้ายด้วยการลงเล่นนัดสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีกนัดชิงในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมหวังว่าจะได้ยุติเส้นทางค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ในแบบที่สวยงามนัดชิงชนะเลิศครั้งสุดท้ายที่เวมบลีย์เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วมันเป็นคู่แข่งคนละทีมนักเตะคนละชุดดังนั้นมันไม่ใช่การแก้แค้นมันเป็นแค่เรื่องของความคาดหวังตอนนี้เป้าหมายของเราคือการคว้าแชมป์เพราะเราจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่าที่นี่ในอีกหลายวันหลังจากนั้นจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาทีที่รออยู่หรือบางทีอาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีซึ่งนั่นก็จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของมาร์โก้ รอยส์หลังจากอำลาดอร์ทมุนด์ไปแล้วยังไม่มีความชัดเจนแต่แข้งรายนี้ก็เป็นข่าวกับสโมสรเซนต์หลุยส์ซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และก็มีการพูดคุยเบื้องต้นเกิดขึ้นแล้วแต่เจ้าตัวยังไม่ตัดสินใจนอกจากนี้ทางรอยก็ยังได้รับความสนใจจากสโมสรในตุรกีและซาอุดิอาระเบียแต่เขาเคยพูดถึงทางเลือกมากมายในก้าวถัดไปของเส้นทางอาชีพในขณะที่เส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของดอร์ทมุนด์ก็ค่อนข้างน่าประทับใจโดยพวกเขาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ในรอบรองชนะเลิศซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและแทคติกที่ยอดเยี่ยมของทีมมันจะเป็นเรื่องราวที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งของมาร์โก้ รอยส์ที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักมาหลายปีโดยเขาก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าตัวเขาต้องการจะคว้าแชมป์และปิดฉากอาชีพการค้าแข่งกับทางดอร์ทมุนด์ได้อย่างสวยงามซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าบทสรุปนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเป็นอย่างไรนะครับและก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ